สวัสดีครับ ว่างกะเที่ยว กับรายการเที่ยวง่ายๆ ที่ใครๆก็ไปได้ วันนี้เรามากันแถวพุทธมณฑลสายสอง ที่คาเฟ่หวานๆ น่ารักน่ารัก ชื่อว่า Venita Wedding Cafe ใช่แล้วครับ เป็นคาเฟ่ที่รับจัดงาน wedding แต่อย่าเข้าใจผิดนะครับ เขาไม่ได้จัดงานที่ร้าน แต่ทางร้านเป็น Wedding planer ซึ่งลูกค้าที่เข้ามาคุยงานก็สามารถสั่งเครื่องดื่มและอาหารได้ด้วย หรือจะเข้ามาสั่งกาแฟถ่ายรูปชิลๆก็ได้ เพราะในร้านมีมุมถ่ายรูปเยอะมาก แถมยังจัดไว้สวยซะด้วย ทางร้านยังมีการแบ่งโซนการ์ดแต่งงาน ของชำร่วยน่ารักน่ารักไว้ให้คู่บ่าวสาวได้ชมตัวอย่างด้วย อาหารที่นี่ก็ดูดีทั้งหน้าตาและรสชาติเลยนะครับ โดยมีเมนูแนะนำที่ผมประทับใจก็คือ ข้าวไข่ข้นไก่ระเบิด ไก่มันจะมีลักษณะกรอบๆอะครับ แล้วไข่ก็จะเป็นตัวเชื่อมให้มันเกิดความรู้สึกละมุน ไม่เชื่อลองสั่งดูสิครับ อีกเมนูที่อยากจะแนะนำก็คือ ข้าวกุ้งผัดพริกเกลือ กุ้งสดมาก หอมกระเทียม เนื้อกุ้งเนี่ยเด้งเปรี้ยๆเลย และตามด้วยเมนูของหวานที่ความหวานกำลังดี ช็อกโกแลตลาวา กับเครปช็อกกล้วยสตรอเบอรี่ ซึ่งทางร้านทำเองทั้งหมดนะครับ ถ้าเพื่อนๆมาอย่าพลาดสองเมนูนี้นะครับ นอกจากนี้แล้วทางร้านก็ยังมีเครื่องดื่มอีกหลายชนิด ไว้คอยให้บริการ ถ่ายรูปเพลินๆสั่งมาดื่มแก้คอแห้งสักหน่อย หรือใช้เป็น prop ตอนถ่ายรูปก็สวยไปอีกแบบนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ กับร้าน Venita Wedding Cafe ถ้าเพื่อนๆสนใจผมปักหมุดไว้ที่ด้านล่างของคลิปนี้นะครับ คราวหน้าว่างกะเที่ยวจะพาไปเที่ยวไหนกันอีก ฝากติดตามกันไว้นะครับ บ๊ายบาย